สวัสดีครับ ลูกค้าท้องถิ่นทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมในนามของบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องพ่นฝอยละเอียดเครื่องนึงนะครับ ที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในทางรัฐบาลไทยหรือเทศบาลไทยนะครับ ก็คือเครื่องพ่นละอองฝอยพอร์ตสี่สามตัวนี้นี่เองฮะ ครับผมหลายคนก็สงสัยนะครับว่าตัวนี้นะครับอ่าใครเป็นผู้นำเข้าเข้ามาครับ ก็ผู้นำเข้าของเครื่องตัวนี้ก็คือบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัด เป็นผู้นำเข้าเข้ามาครับแล้วทางเราก็มีเอเจนต์กระจายอยู่ทั่วประเทศเลยครับ อ่าก็คอย เวลาที่ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อมานะครับ เราก็จะให้ทางเอเจนต์เนี่ยเข้าไปติดต่อ หรือทางลูกค้าจะเข้ามาดูที่บริษัทดูที่ศูนย์ของเราก็ได้ครับ ที่บริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ ทางเราก็นำเข้ามาเครื่องนี้นำเข้ามา ก็ ล็อตหนึ่งก็สองถึงสามร้อยตัวนะครับ แล้วก็เราก็กระจายขายทั่วประเทศไทยนะครับ ครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวที่ดีในการพ่นกำจัดแมลงครับ แล้วก็ผ่านมาตรฐานจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ แล้วก็ผ่านมาตรฐานจากกรมประเทศเยอรมันนะครับ ก็ถือเป็นเครื่องที่ได้มาตรฐานครับ แล้วก็ใช้งานได้นาน แล้วก็มีประสิทธิภาพในการกำจัดแมลงมากครับ เพราะว่าปัญหายุงแมลงไวรัสอะไรพวกนี้ครับ เป็นปัญหาที่ คู่บ้านคู่เมืองเลยครับ เอ่อเราทำได้ก็ควบคุมให้ไม่ให้มัน เกิดระบาดมากเกินไปครับ ตัวนี้ก็สามารถพ่นกำจัดแมลงแมงสาบ ผึ้งมดปลวกสารพัดแมลงรวมถึงกำจัดพ่นกำจัดเชื้อโรคและกำจัดแมลงตามศัตรูพืชได้นะครับ ก็ถือว่าสารพัดประโยชน์นะครับ แล้วก็ทุกเทศบาลควรจะมีไว้ เพราะเครื่องหนึ่งก็ไม่แพงครับตัวนี้ ก็ราคาขายก็อยู่ที่ ประมาณ แปดหมื่น บาทครับ ตัวนี้ก็ ทุกเขตควรจะมีไว้ครับ SOLO PORT สี่สาม วันนี้ขอขอบคุณมากเลยครับ ฝากไว้ด้วยครับ SOLO PORT สี่สาม จากบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ ขอบคุณครับ